มึงเตรียมตัวเลยบอก
อู้ตาตายรัวรัว
โอ้ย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 
ติดลิขสิทธิ์แป๊บเพลงอ่ะ
ไม่ติดก็เห็นเปิดกันฉ่ำทั่วบ้านทั่วเมือง
โอ้
ไปถึงแล้ว
นิลากิ้งนิลากิ้ง
ไปนะ เต้น
ไปเชิญ
กิ้งหน้ามดมึงแล้วหรอ
อะไรเมื่อกี้อ่ะ
กุหลาบเป็น2,000นี้น่าจะเต้น
ไปนะทุกคน
อยากให้โบอิงเต้นโชว์ค่ะ
โอ้ยอย่าพุ่งดิเราอันนี้อยู่ยังไม่ถึงเลย
ถึงแล้ว
พี่ ปันนี่แค่เราเป็นแบบว่าเป็น user ประจำหลังช่องดิวแบบว่าคอยส่งของให้
ขอบคุณนะคะ อุ้ยน่ารักมากเลยแต่
ขอบคุณน่ารักมากเลยนี่
ขอบคุณนะคะ ปาโลมาปาโลมาคืออะไรเหรอ
เร็ว
ถ้าตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
บงชีไตบงชีไต
ชีไตตรงซีบงชีไต
เนี่ย
นี่หรอ
ตอนนี้ดอกกุหลาบจะ
ครึ่งทางแล้ว
ครึ่งทางแล้ว
5,000ไม่หรอ
ไม่กูขอ2,000
ไป
เร็วบงชีไตเร็ว
บงชีไตบงชี
ไปไปไปหนึ่งสองสามไปอ่ะมาแล้วเออ
ห้า
สี่
คนมองเต็มเลยเร็ว
ห้า
ห้า
เต้นยังไง
บงชีไตต่อย
สอนสอนสอน
ต่ออะไรอ่ะ
สอนก่อนสอนก่อน
สอน
สอนสอน
เออไปไปกบคู่
สอนสอนต้องสอนก่อนบงชีไต
บงสีตายบงสี
เต้นพร้อมกันมาลูก
เออมาคุณแม่มากระเป๋ามา
ลุกมาลุกลุกเร็ว
โอ้ย เปิดเพลงก่อน
มาไม่เต้นด้วยมาเต้นด้วยมาสี่คนมา
บงชีไตเร็ว
บงชีไตบงชี
อีลาเคียมาก
หาเพื่อน
กำลังจะเต้นเลยนะคะทุกคน
ใช่ทุกคนตอนนี้คนเยอะมาก
ให้สี่คนเลย
สี่คนเลยโบอิงด้วยค่ะ
สองสี่แล้วคลิปที่เปิด
เดี๋ยวดูก่อน
คลิปไหน
ตอนนี้คนกดใจเท่าไหร่แล้วคะพี่ไอกา
คลิปใหม่ปะ
คนหัวใจไม่รู้ค่ะ
อ้าว ว้ายอีกนิดนึงจะ2 ล้านอ้าว2 ล้านใจแล้วแม่นี่เลย2 ล้านใจแล้ว
บงชีไตอยู่ไหนวะ
บงชีไตบงชีไตคลิปไหน นี่
นี่มีคลิปต้นฉบับ
คลิปต้นฉบับเป็นคลิปนี้ด้วยบงชีไตว้าย
เรื่องนะ
ตลก
อันนี้ให้
แกกินเนื้อ
มานะคะเร็วๆค่ะเมื่อย
ยังไงเอาใหม่
5,000
เออเออ
อันนี้
ซ้อม
เขาบอกว่าหลับตาหลับตา
อันนี้ซ้อมเอาใหม่จริงจัง
เร็ว
จริงจังไงห้ามอาย
หนึ่งสองสาม
โอ้นี่เราใส่ตูดอีกดี
อุ้ยอะไรอ่ะ
อันนี้ซ้อมอันนี้ซ้อม
แล้วมึงเต้นไหมล่ะเอาไปไป
อันนี้ซ้อม ทุกคนอันนี้ซ้อมใช่ไหมเราต้องเห็นคลิปจริงๆใช่ไหม
กูเต้นไม่ได้ไอ้กา
ทำไมอ่ะ ไอ้พลังหมดแล้วอายุไขลดไปแล้ว 1 ปี
โอ้ฟังนะเมื่อกี้คลิปซ้อมเลยยัง
อายุไขลด
ไม่ได้ดูชัดๆเลยใช่ไหมทุกคนเรายังไม่ได้ดูชัดๆเลย
พวกมึงไปกี่โมงกันเนี่ยพวกมึงสงสารเมย์เมย์หิวข้าวอีเหี้ย
นี่ลาน่ารักนี่ลาเบาไปเนาะ
ใช่นี่ลาแรงอีก
คนแบบเยอะมากทุกคนมอง
ตึงนิดนึง
นี่ลาขอแรงกว่านี้เนาะ เฮ้ยมึงผ่านไป
ง่วงมากเลยอ่ะตอนนี้อันดับที่เท่าไหร่แล้วอ่ะ
เอฟกางเกงนี่ลา
อองไปปะไปกำลังเดินออกมา
ทุกคนถ้าส่งของให้นิลาส่งมาที่ผมก็ได้นะนิลาชอบสีชมพู
เออใช่ใช่
นะคะสำหรับอะไรที่สีชมพูนะคะนี่ละชอบสีชมพู
นิลาชอบหมด
รับหมด
นะคะสีชมพู
แล้วเป็นสีชมพูที่ไม่ใช่สีชมพูอ่อนนะสีชมพูสด
สีชมพู สีชมพูสด เราต้องเสียง
ประทัดดังคืออะไร
นี่หรือเปล่า
อ๋อเสียงประทัดดัง
หมายถึง
ปัง
เพื่อไม่ดูทุกคน
คืออะไรอ่ะ
แมวสีกางเกงกินขาดอุ้ยแมวสีกางเกงกินขาด
แข่งกับต้นฉบับ
หนูอยู่ใต้สุดแดนสยาม
2 ล้านแล้ว2 ล้านแล้วเขาบอกว่า2
ติดกับดาวมาเลเซีย
ล้านแล้ว
นี่ เราพูดภาษามาเลเซียได้นิดหน่อย
อา3สิ
แมว
ไซยอกระแสดำมอสักอย่าง
มาเขาบอกว่าให้พวกมึงเล่นเออเธอทำหน้าฉันทำเสียง
วันนี้ อ๋อโอเค
อันนี้อันเดียวพูดนิลาทำหน้า
เดี๋ยว
พูดทำหน้า
ทำหน้าก่อนนะ
ว้าจีมู จีมูจีมู
อะไรหรอ
สีชมพู
เขาส่งอะไรให้อ่ะ
สีชมพู
โอ้ยดอกบัวหรอ
สีชมพูยันฟัน
ลมปะ ลิ้นติดฟันค่ะ
สีฟ้าสีชมพูยังฟัน
อะไรหรอ
อุ้ยเสียงอีกแล้ว
ว้ายสีชมพูอีกแล้วสีชมพูอีกแล้ว
I love pink อ่ะ
ไอ้แล้วพิงอ่ะ โอ้ไปขับน่ารักมาก
ว้าวสีม่วงอีกแล้ว สีม่วงอีกแล้ว
สีชมพูอีกแล้ว เอ้ย
เหนื่อยอ่ะ
แอบเหนื่อย
อ้าวเธอทำหน้าจะทำเสียงยังเขาตวงอ่ะ
มึงทำหน้าสิ
ทำหน้า
ทำสิ
ภาษาลูด้วยนะทำภาษาลู
ไม่เอาฉันขอไม่ยุ่งเกี่ยวกับโซเชียล
จะลาแบะ
เขายิ่งไปไหน
ขนมเปิ้งโซคิว
ไปดูแมวเขาหรอ
แต่แกได้ทำ BNK
พวกมึงไปกินหมูทั้งกี่โมง
พวกแก
พี่นิลากินหมูกระทะไหมคะเขาถาม
ไม่มีใครถามเลยค่ะ ไม่มีใครถามเลยค่ะ
เป็นเลขกอวอร์ด
นิลารีวิวความหล่อแอนดิวหน่อยได้ไหมคะ
ตาเนื้อเนาะโอเคนะคะต้องบอกเลยว่านะคะแอนความหล่อพี่แอนดิวนะคะควรจะ
ว้าวเอสตาเอสตาเอสตา
อุ้ยมีแปด
เอสตา
มีแปด
เออมีแปด
นะคะต้องบอกเลยว่าความหล่อของพี่แอนดิวนะคะค่อนข้างที่จะควรที่จะบัญญัติลงไปใน Guinness World
เลย
ตืดๆนะคะไม่สามารถพูดได้นะคะควรที่จะ
สาวดานต้องมี
พงศาวดารนะคะ
ควงอึมเขาบอกควงอึม
อ๋อของเอิม
คือเนี่ยทุกคนนะมองหน้าสดๆเลยนะเนี่ย
ดูดิ
my face เนี่ย
จะจับเยอะ
อ๋ออย่าจับเยอะเนาะค่อนข้างที่จะ perfect นะคะ
ฟังนะคะนี่อย่างไทยแลนด์นะ
ใช่ค่ะ
หน้าส่งผม
ชุดส่งหน้าหน้าส่งคนคนส่งน้ำแข็ง
แล้วเห็นดูอันนั้นปะอะไรนะอะไรอะไรส่งอะไรนะส่งตักส่งกลิ่น ที่เป็นแมว
รู้แต่คุณแม่นิลาหน้าแบบปึ้งอ่ะ คุณรู้มาจีบคุณแม่อย่างนี้เลยเหรอคะ
คุณแม่นี่นางน้อยนะคะ ของจริงคือต้องมีบล็อกตานะคะ
พรุ่งนี้ของจริงค่ะพรุ่งนี้แต่งหน้าเต็ม
เดลเลอาจีมพู แอนดิวอะไร
พวกมึงไม่หิวข้าว
ไปเดี๋ยวเรา
รอก่อน
โอ้สีชมพู
ว้าสีชมพู
สีชมพูสีชมพู สีชมพู
นอนดีกว่า
เขาบอกว่าเขาให้รับฟังแต่ไม่ตัดสิน
แล้วมันจะ
ตรงนั้นไอ้เล่นเนี้ยกูลองกล้าไปแล้ว
นิลามารู้อึ้งมาก มารู้อึ้งอึ้งอึ้ง
ไปลงไลน์ดีกว่าทุกคน
เดี๋ยวพี่เวลาจะไปกินหมูกระทะแล้วนะคะ
แอนดี้สอนนิลาร้องเสียงประทัดดัง
ไม่สอน
มันคืออะไรอ่ะพี่ลาไม่รู้อ่ะ
ชิงช้าสวรรค์ไง
ทำมันนี่เลยดิเซเลอร์มูนอ่ะเซเลอร์มูน
อ่ะส่ง
ส่งเซเลอร์มูนเซเลอร์มูนหน่อยค่ะเซเลอร์มูนหน่อย
เซเลอร์มูนหน่อยค่ะ
เซเลอร์มูนมาค่ะ
เซเลอร์มูนค่ะ
ส่งไอ้เนี่ยที่เป็นอะไรวะ
ตรงเส้นเป็นโบปะ
เออเป็นโบใช่
เป็นโบสีชมพูนะ
ทุกคนขอเซเลอร์มูนหน่อยไหมได้ไหมจะไปแล้วจะไปกินหมูกระทะ
ไลฟ์อีกเปล่าไลฟ์ตอน5 ทุ่มนะคะ ถ้าจังหวะจะไม่มีพี่นิลานะคะพี่นิลาอาจจะป๊อกไปแล้วเอเนจีหมด
พาน้องเมย์ไปกิน
พาน้องเมย์ไปกินข้าวเลย ยังไม่หมดหน้าเลยมั้ง
นี่ไง
เอ้ยสิได้มาแล้วมาแล้วได้มาแล้ว
กูได้คนเดียว
เออ
หรือยังเนี่ย
ได้มาสอง
ได้
สามตัวแล้ว
ไม่สอง
เอาเดี๋ยวพี่ลาจะม้วนหน้าให้ดูมา มาปาวาปาวามาจริง
เดี๋ยวเวลาแป๊บนึง
ถ้ามีปาวานอีกตัวนิลาม้วนหลังด้วย
มัวหน้าก่อนจบไลฟ์
กล้องกลับมาถ่ายกล้องถ่ายขึ้นมาเลย
มัวหน้าก่อนจบไลฟ์
กล้องปาวานอีกตัวจะม้วนหลัง
อะไรนะ
เอาอย่างไร
หนึ่งสอง
คุณแม่เราไม่เคยทำอะไรแบบนี้ คนคะวันนี้นิลานะคะก็ม้วนหน้าแล้วนะคะคนส่งปาวานมาหน่อยค่ะ
ส่งปาวานมา
กูให้นะอะไรอย่างเงี้ย ปิดแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว อ่ะ bye bye เดี๋ยวทุกคนตัวเล็กตัวน้อย
บ๊ายบาย
ไปเจอกันในช่องตัวเล็กตัวน้อยดีกว่า
เนาะไปต่อที่ต่อ
ไปต่อซีซั่น2
หลังเปื้อนแล้วเนี่ย
ไปต่อ
หลังเต็มหมดเลย
ช่องตัวเล็กตัว